เช้านี้ที่ออฟฟิศ ฟิตจัด สึกหนักใหญ่ยิ่ง เจ็บแสบเหลือเกิน อ้ายพ่อพี่น้อง เช้านี้ข้าศึกก็จะแม่นโจมตีเธอแต่เช้านะจ้า เช้านี้ที่ออฟฟิศนะคะ ต้องรีบนะคะ เข้าพุ่มกล้วยค่ะ ต้องรีบเข้ากอกล้วยค่ะ ก็จะแม่นไปเจออีหยังมาเมื่อคืนนะคะ จั่งว่าพ้อศึกหนักแต่เช้า พ้อศึกหนักแต่เช้ายังบ่พอ ฟิตอีกต่างหาก เจ็บแสบมากเลยค่ะ อ๋อ ชีวิตเทยนะคะ เช้านี้ที่ออฟฟิศกับฟิตของแท้ ฟิตจริงๆ ค่ะ โอ้นอ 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 นอ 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 <coughs> เคยเจอประสบการณ์ฟิตแบบนี้ไหมคะ?